โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม mane อี เก้า อยู่กับ Roblox อยู่กับ map King Piece ครับผม วันนี้เราก็จะไปสุ่มผลปีศาจนะครับ ด้วยเงินในเกมหนึ่งล้านนะครับผมว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับไปเราก็ไปดูกันเลยนะครับผม ไปซื้อเรือก่อน มีคนใน stream เขาจะไปดูว่าผมจะได้ผลอะไรนะครับผม โอเคครับ <laughs> พูดมันสดๆอย่างนี้แหละเออ <laughs> ไปนะครับผม ว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ โก้โก้ อัดคลิปไปด้วยเออ มา ตอนนี้เราต้องไปเกาะเริ่มต้นก่อนนะครับผมทุกคน ไป ตอนนี้เราก็เห็นมังกรกำลัง ลอยอยู่บนฟ้าเหมือนกิ้งกือ <laughs> กิ้งกือ สวัสดีคนดูสองคนนะครับผม ก็ข้าภาพมันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย เราใกล้จะถึงเกาะถึงเกาะแรกแล้ว อืม ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม สวัสดีคนดูสามคนอีกแล้วนะครับผม <laughs> มา อุ้ย ฮาคิหลับเลย <laughs> เจอปล่อยฮาคิสังเกต อะไรวะเนี่ย ก้มหน้าเหมือนเศร้าโอเค ตื่นแล้ว ตื่นเมื่อตะกี้ <laughs> มาเรากำลัง อันนี้คือสูตรนะครับ สูตรการไปเกาะ เกาะสุ่มผลปีศาจนะ อันนี้เขากำลังตั้ง ตั้งลำ สวัสดีคนดูสี่คนนะครับ เขากำลังตั้งลำไปเกาะสุ่มผลปีศาจนะ อุ้ย ฮาคิมาอีกแล้ว หลับอีกแล้ว <laughs> หลับตลอดทาง เออ ไม่อยากจะโม้ เฮ้ยเดี๋ยวเรือพังเดี๋ยวเรือพัง <laughs> อยากเล่นด้วย ครับรอรอก่อนนะครับผม กำลังไปสุ่มผลปีศาจนะ แอดมาก็ได้นะแอดมาก่อนก็ได้นะครับ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ รอก่อนนะ แชทแชทมันดับ <laughs> ต้องเข้าแชท เอาเจอไหมเนี่ยมาโดนแล้วนั่นเนี่ย <laughs> มาผิดที่ผิดทาง หรือว่าเราหลงหลงทาง เอาครับนี่เลยครับ ชื่อในเกมนะครับผม อ๋อฮาคิราชันอีกก็หลับ หลับตลอดทางโอเคเจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ตื่นจากความฝันก่อน โอ้โหแหลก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  อีเลนอ๋อ ไม่ใช่เซิร์ฟวีครับ เซิร์ฟเซิร์ฟปกติ เซิร์ฟปกติ เซิร์ฟธรรมดา เซิร์ฟอะไรวะ <laughs> โอเคเซิร์ฟธรรมดาแหละ เออก็บินได้ทำไมมันถึงไม่ไม่บินมาวะ มา มาเราก็ถึงเกาะแล้วนะครับผม มาเราก็จะมาดูว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ ด้วยเงินหนึ่งล้าน บาทนะครับผม ไปเราก็ไปสุ่มกันเลย ว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือเกลือแล้วนะครับหนึ่งผล อ่ะ ผลสบู่ มันคือผลสบู่ ตอนนี้สุ่มไปแล้วสองผล เราจะสุ่มได้แค่สี่ผล โอ้โหสีเขียวมาแล้ว แล้วมึงจะขึ้นสีเขียวทำไมวะ <laughs> ผลสบู่มาอีกแล้ว ผลม่วงมาไหมผลม่วงมาไหม ผลม่วงมาแล้วผลอะไรวะ โอ้โหผลลาวา เอาผลอะไรอีกผลสุดท้ายมา โอ้โห <laughs> อยากได้พอดีกับผลลาวา <laughs> ไม่ให้หลอกไม่ให้หลอก แหละ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่เกลือนะครับผมได้ผลลาวานะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอเค